สวัสดีครับ ผมทองคำ Gold Spot ณตอนนี้อยู่ที่ 4,250 ดอลลาร์ หลังจากการพุ่งแรงครั้งใหญ่ เรากำลังอยู่ในช่วงพักฐาน แต่ทิศทางหลักยังเป็นขาขึ้น คลิปนี้จะพาไปเจาะลึก 3 แนวรับ 3 แนวต้านใหม่ที่นักลงทุนต้องรู้ ห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียว ตลาด Gold Spot กำลังทดสอบแนวรับสำคัญหลังทำ High ที่ 4,379 ดอลลาร์ การวางแผนที่แม่นยำจึงสำคัญกว่าเดิม เราจะใช้ Technical Analysis จาก TradingView เพื่อหาจุด Buy on Dip ที่เหมาะสม อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องเราไว้เลยนะครับ สัปดาห์ที่แล้ว Gold Spot เริ่มจาก Low ที่ 4,008 ดอลลาร์ ก่อนที่จะพุ่งทำ High ที่ 4,379 ดอลลาร์ การขึ้นกว่า 370 ดอลลาร์นี้ ยืนยันว่า Safe Haven Demand จากความกังวลสงคราม เป็นแรงขับเคลื่อนที่ส่งพลังที่สุดในตลาดทองคำ และตอนนี้ Gold Spot กำลังย่อตัวลงมาที่ 4,250 ดอลลาร์ สาเหตุหลักคือแรงเทขายทำกำไร Profit Taking หลังจากราคาพุ่งขึ้นร้อนแรงเกินไป การย่อตัวเป็นเรื่องปกติในตลาดขาขึ้น แต่เราต้องหาจุดสิ้นสุดของการย่อตัวเพื่อเข้าซื้อใหม่ การย่อตัวครั้งนี้ยังได้รับแรงกดดันจากดัชนีเงินดอลลาร์ DXY ที่แข็งค่าขึ้นเล็กน้อย และ Bond Yields ที่หยุดการปรับตัวลง แต่ตราบใดที่ปัจจัยสงครามยังอยู่ และเฟดยังมีแนวโน้ม dovish ในระยะยาว ทองคำจะหาทางกลับขึ้นไปได้เสมอ สำหรับนักลงทุนไทย อัตราแลกเปลี่ยน USD ต่อ THB ยังคงผันผวน การอ่อนค่าของเงินบาทช่วยพยุงราคาทองแท่งไม่ให้ร่วงแรงตาม Gold Spot หากท่านเทรดทองแท่งต้องดูทั้ง Gold Spot และค่าเงินบาทประกอบกันเสมอ สัปดาห์ 20 ถึง 24 ตุลาคม ความเสี่ยงสงครามยังคงเป็นปัจจัยหลัก หากมีข่าวที่ทำให้ความตึงเครียดลดลง เราจะเห็นการเทขายรุนแรง แต่หากสถานการณ์บานปลาย Gold Spot จะทำ High ทะลุ 4,400 ดอลลาร์ได้ทันที ปัจจัยที่ 2 คือตัวเลข PMI สหรัฐ และยอดขายบ้านที่จะออกมาในสัปดาห์นี้ หากตัวเลขเหล่านี้อ่อนแอ จะเพิ่มโอกาสที่เฟดจะผ่อนคลายนโยบาย ซึ่งจะเป็นปัจจัยบวกระยะยาวต่อ Gold Spot ครับ มาที่การวิเคราะห์ทางเทคนิคสำหรับ Day Trade ณ ราคา 4,250 ดอลลาร์ แนวรับแรกของเราคือ S1 ที่ 4,235 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นแนวรับย่อยล่าสุด หากราคาลงมาทดสอบและมีการดีดกลับ ถือเป็นโอกาสเข้า long ที่มี Stop Loss สั้น แนวรับที่สำคัญถัดไปคือ S2 ที่ 4,226 ซึ่งเป็นโซนสะสมซื้อที่ควรใช้เงินไม้ใหญ่ขึ้น และที่สำคัญที่สุด S3 ที่ S318 คือแนวตัดขาดทุนสำหรับนักลงทุนรายวัน หากหลุดแนวนี้แปลว่าการย่อตัวลึกเกินไปแล้ว ด้านแนวต้านสำหรับการทำกำไรระยะสั้น หาก Gold Spot ดีดกลับจากแนวรับ R1 คือ 4,285 ซึ่งเป็นจุดทำกำไรแรก และ R2 ที่ 4,340 คือจุดที่ควรเฝ้าระวังแรงขายจากผู้ที่ติดดอยอยู่ และแนวต้านเป้าหมาย Day Trade สูงสุดคือ R3 ที่ 4,380 ซึ่งเป็น High เดิมที่หากทะลุไปได้จะเป็นการยืนยันการขึ้นต่อสำหรับ Day Trade เน้นการเข้าออกเร็วระหว่าง S1 ถึง R1 ครับ สำหรับ Swing Trader ที่เน้นการสะสมเพื่อ Run Trend S1 ที่ 4,200 คือแนวรับจิตวิทยาที่ควรเริ่มสะสม S2 ที่ 4,140 คือแนวรับตามโครงสร้างที่แข็งแกร่ง ห้ามพลาดโซนนี้หากราคาย่อถึง แนวรับสุดท้ายสำหรับ Swing Trade คือ S3 ที่ 4,060 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นแนวรับตามโครงสร้างเทรนด์หลัก หากราคาหลุด 4,000 เทรนด์จะเปลี่ยนทันที จึงต้องตั้ง stop loss ที่นั่น เป้าหมายทำกำไรระยะสัปดาห์ของเราเริ่มต้นที่ R1 4,380 High เดิม และเป้าหมายถัดไปคือ R2 ที่ 4,400 ดอลลาร์ หากแรงซื้อยังแข็งแกร่ง การทะลุ 4,400 ดอลลาร์ จะเป็นการดึงดูดนักลงทุนรายใหญ่เข้ามาอีกครั้ง และเป้าหมายสูงสุดหากโมเมนตัมยังไม่ลดลง คือ R3 ที่ 4,500 ถึง 4,580 บวก ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้หากมีการประกาศข่าวเชิงบวกเกี่ยวกับสงคราม หรือตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาอ่อนแอเกินคาดครับ มาถึงกลยุทธ์การเข้าซื้อที่ปลอดภัยที่สุด การแบ่งไม้เข้าซื้อหรือ scaling in อย่าซื้อทั้งหมดที่ราคาเดียว แต่ให้แบ่งเงินลงทุนออกเป็น 3 ส่วน และซื้อตามแนวรับที่เราวิเคราะห์ไว้ ปฏิบัติโดยไม้ที่ 1 ซื้อที่ S1 ไม้ที่ 2 ซื้อที่ S2 และไม้ที่ 3 ซื้อที่ S3 หรือใช้สำหรับเฉลี่ยต้นทุน การทำเช่นนี้ช่วยให้ท่านลดความเสี่ยงด้านต้นทุน และมีเงินสดสำรองไว้ใช้ในจังหวะที่คาดไม่ถึง เช่นเดียวกับการซื้อ การขายออกก็ควรแบ่งไม้ทำกำไร ขาย1ส่วน3ที่ R1 เพื่อล็อกกำไร ขายเพิ่มอีก1ส่วน3ที่ R2 และเหลือ1ส่วน3สุดท้ายไว้เพื่อ run trend ไปยัง R3 หรือจนกว่าจะถึงจุดที่เทรนด์เปลี่ยน สรุปครับ Gold Spot ยังเป็นขาขึ้น เน้น Buy on Dip ที่ 4,226 ถึง 4,186 และขายทำกำไรที่ 4,380 ถึง 4,400 ดอลลาร์ ใช้กลยุทธ์แบ่งไม้เข้าออก และอย่าลืมตั้งจุดตัดขาดทุนเสมอ หากมีคำถามคอมเมนต์ได้เลย พบกันใหม่ในการวิเคราะห์สัปดาห์หน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนครับ